ตัวนี้มีอ่างแกมครับ ค่ำสองค่ำครับ แต่ตัวนี้เป็นนกที่ผมสงสัยนะครับบ่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียครับ จับตะเกียบตะเกียบที่ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นสายต่อผมเองคือกันครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกโทษเนือนครับ ตัวนี้ผมเปิดแบงค์15ใบแดงครับ แต่ผมให้ประมาณ60-70%ครับ น่าอาจจะเป็นตัวเมียครับ 60% นะครับ คาร่มกลางๆคือกันครับ ตัวนี้เป็นสองกุ๊กแกมครับ มีอ่างแกมค่ำสองค่ำครับผม ตามที่อยู่ในคลิปนะครับผมเปิด15ใบแดงครับตัวนี้ ชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมได้ครับ 0626259983 ครับ นี่เสียงใหญ่กันครับตัวนี้ นี่ยังอายุกงเพิ่งจะ 6-7 เดือนนะครับ อายุกงยังบ่หลายนะครับซุ่มนี้ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าสองกุ๊กคู่อ่างครับ ตัวนี้ พอมันสองกุ๊กคู่อ่าง พอลูกออกมาก็ได้เป็นอันนี้ครับ ได้เป็นอ่างแกมสองกุ๊กแกมครับ 60% นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเมียครับ แต่ลูกเล่นท่าทางลักษณะเป็นตัวผู้ครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมตามเบอร์นั่นแหละครับ สวัสดีครับ